มาเจอสาวงามมาดามเมืองโพพี่น้อง อยู่งานโซ่ ก็เลยเก็บบรรยากาศ มาสู่พี่สู่น้องเมืองพี่น้องเลย มาเจอกันพี่น้อง ช่องมาดามเมืองโพนะพี่น้องเด้อ ผู้ใดสนใจก็เข้าไปเบิ่งน้องนุ่งเพิ่นได้พี่น้อง เดี๋ยววันนี้เราจะเก็บบรรยากาศอยู่งานโซ่พี่น้องเลย กำลังเทสพี่น้อง กำลังเทส กำลังเทส คนกำลังมา มาเบิ่งสาวโซ่นำกันนะพี่น้องเด้อ สาวโซ่กุสุมาลย์ โอ้ ของกินเป็นตาแซ่บแท้วะ โอ้ หนาวหลายจนอายออกพี่น้อง หนาวแฮง สาวโซ่กำลังมาลำพี่น้องเอ้ย ครับผม นี่คือเป็นเฮือนจำลองของชนเผ่าไทโซ่เนาะพี่น้องเนาะ บ้านจำลอง แต่ว่าขึ้นอยู่ได้อีหลีเด้อพี่น้องเอ้ย ขึ้นได้อีหลี นอนได้อีหลี อันนี้ทางนี้คือผู้สาวไทโซ่ มีเสื่อมีผ้า เป็นไงพี่น้อง คนกำลังมา สาวไทโซ่ก็กำลังมา ผู้กระแม่นพี่น้องผู้นั่งเข้าห่ม อย่างนี้คือลูกพี่น้องโป่งเป้งแต่เนาะ โน่น จักแม่นไผมาพี่น้องก็ยังบ่ฮู้จัก โปลงโป่งเป้งอยู่ นี่แหละครับผม วิถีของชนเผ่าของไทโส้กุสุมาลย์นะพี่น้องเนาะ เฮือนซานเพิ่นก็จะอยู่ประมาณนี้เด้อพี่น้องเด้อ
มื้อนี้เพิ่นจัดงานบ่จ้า
แม่นแม่นแม่น มื้อนี้จัดงานประเพณี
โซ่รำลึก
โซ่รำลึกทุกๆ ปีพี่น้อง
ละออ กุมอตะไม
พี่น้องสาวโซ่ พี่น้อง สาวโซ่กุสุมาลย์ อบต. กำลังพากันกิน
กำลังมาเลย
โอ้ สาวโซ่นาเพียงนี่ นี่สาวโซ่กำลังมาลำเด้อพี่น้องนะ กำลังมาลำ อันนี้สาวนาเพียงเด้อพี่น้องเด้อนี่ บ้านผู้ข้าอยู่เด้อนี่ โอ้ สาวนาเพียง มีแต่ผู้งามเนาะ สาวนาเพียงเนาะ <laughs> สาวนาเพียง จักแม่นหยังพี่น้องเอ้ย อีลงโปงเปงมีเบิด
เพิ่นลองเครื่อง
<laughs> ลอตเตอรี่บ่มีบ่แถวนี้
อบต.
โอ้ ละออ ละออ
โพธิไพศาล
สาวโพธิไพศาลพี่น้องทางนี้